無知ですね。これこそあなたたちを支配する力なのです。
โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวิก็อยู่กับเกม ROV นะ Off กับการรีวิวสกิน Dimension Breaker ของ Lauriel เจ้าแม่แห่งวายร้ายตระกูลอนิเมะโลกแห่งอนิเมะ Dimension Breaker นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมรีวิวสกินนี้นะผมเพราะใครที่ยังยังไม่ได้ดูคลิปสำหรับการสุ่มนะครับผมเนาะสามารถไปดูกิจกรรมได้ครับว่าหมดไปทั้งหมดกี่คูปองนั่นเองนะครับผมเนาะหรือใครดูแล้วนะครับผมเนาะสามารถดูรีวิวสกินได้นะผมเราดูสกิลหนึ่งกันนะผมเนาะสกิลหนึ่งนะบอกนะครับว่าอลังการนาซาจังหวะนี้อุ้ยแต่ลิกเตอร์งัดใส่ผมสองตบจังหวะนี้โอ้โหครึ่งหลอดว่าต้องถอยออกไปก่อนว่าผมดีนะมีโคลี่พัดไว้ดูจังหวะนี้มาครับโอ้โหมาครับเดี๋ยวดูสกิลสองกันนะผมสกิลสองนะผมจังหวะนี้โอ้ยโดนนะปะอือยีล่ากำลังจะรีวิวเลย จบแล้ว นะครับเอาใหม่ใหม่อ่าดูสกิลสองสกิลสองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการปาเอฟเฟกต์น้อยๆหน้าเหมือนสกิลหนึ่งเช่นกันนะผมเอฟเฟกต์แบบโคตรจะสวยและโคตรจะเท่เลยครับผมเจ้าแม่แห่งวายร้ายอย่างแท้ true จริงๆครับจังหวะนี้เดี๋ยวรอหาจังหวะก่อนเพราะว่าเราไม่อยากจะเจอวีล่าที่แบบว่าจังหวะ stun แบบพอดีพอดีนะผมเนาะแต่ลิกเตอร์ flicker นะจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนโอ้ยมัน flicker ด้วยสวยงามจริงๆครับ โอเคเราออกฟินิเทียครับผมเนาะ เพื่อให้จะเด้งเลือดตอนช่วงเวลาเวลนำนั่นเองมาครับเวลสามพอดี จังหวะนี้ ขอ trade creep หน่อยเพราะว่า creep ผมหมดแล้วก็ยังไม่เวลสี่พอดีดูทรงน่าจะเวลช้าด้วยนะครับผมเนาะมาครับโอ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็น มันเอาวีลงมาป่าหรอว่าทีมผมเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้มันโหนใส่มาจังหวะนี้บอกเลยครับว่าชุมตะลุมบอลจะสองลุมหนึ่งไม่ถือว่าลุมจังหวะนี้บอกเลยครับว่าลิกเตอร์ก็บอกไม่มี flicker โยกจังหวะนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับแล้วเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางของอ้อยไม่มี ulti ก็เรียบร้อยเช่นกัน double kill ไปจังหวะนี้ สวยงามครับผม มาครับของเราโอเค เรามีเงินพอดีครับตะกี้นี้หลังจากที่บอกไม่มีเงินตอนนี้ก็มีเงินพร้อมครับผมเนาะเราได้คิวป่ากับคิวโรมมิ่งไป มาครับ ulti พอมีพอดีจังหวะนี้บอกเลยครับว่ามีปุ่มกดแล้วพร้อมเอฟเฟกต์สวยๆจังหวะนี้เรารอเอามังกร Abyssal Dragon ก่อนละกัน นี่ครับผมเนาะ จังหวะนี้ขอหลบสกิลไปนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอดู ulti ครับ ulti ก็ไม่น้อยนะเช่นกันบอกนะครับว่าใครที่เครื่องสเปคต่ำๆสเปคกลางอาจจะกระตุกก็สกินนี้ก็ได้นะครับผมเนาะ สกินมันอลังการจริงครับบอกเลยครับตระกูล Dimension ทุกตัวเนี่ยบอกเลยครับว่าทุกเอฟเฟกต์ทุกอะไรเนี่ยมันลงสีทุกอย่างทำให้มีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะผมบอกเลยครับว่าวีล่ากระตุกแน่นอนนะผมจังหวะนี้ flicker เหนียวไปแล้วแล้วเริ่มมาผมมาออเดอร์ฮันเตอร์จังหวะนี้ครับผมสวยงามครับ โอเค มาครับอุ้ยเรามี blue buff พอดีครับบอกเลยหวานเจี๊ยบเอ้ยแต่อ้อยกับลิกเตอร์มาฝั่งนู้นจังหวะนี้ถอยออกไปก่อน ไม่อยากจะยุ่งกับมันเลย จะมาไหมมันจะมาไหมไม่มาขอเวทแล้วกันโอเคเรียบร้อยถอยก่อนแล้วกันเนาะรอรอ ulti อีกหนึ่งวินาทีครับผมเนาะมาจังหวะนี้พอดี รอพร้อมสวนมันก็สวนรอพร้อมสวนกัน ลิกเตอร์ฝั่งเราด้วย พร้อมครับจังหวะนี้โอเคไปไปข้างบนก่อนแล้วกันนะมาจ้าฝั่งเราก็ชิวๆแล้วผมเนาะมาจ้า offlane จังหวะนี้งัดไม่โดนโอ้โหไม่โดนได้ไงวะแต่ตอนนี้ขอรอจังหวะดักจังหวะนี้ทางของวีล่าโดนไปนิดนึงครับผมเนาะ damage ยังไม่หวือหวามากครับผมจะรอสักประมาณกลางเกมน่าจะได้อยู่จังหวะนี้มาจ้ามาพอดีขอทำการกด skill ไปจังหวะนี้แล้วฮายาเตะมาอยู่ข้างล่างครับผมคนเดียวไปทันปะวะไม่ทันทันครับผมเนาะ ทีมเราก็มีสองตัวที่เหมือนกันครับผมจังหวะนี้ จะบอกว่าผมอาจจะไม่เล่นช่ำชองหน่อยต้องขออภัยด้วยครับผมเนาะผมไม่ได้เล่นสาย mage แบบ main ธรรมชาตินะผมเนาะ จังหวะนี้ออยโหนมาขอ skill สองหลบไปจังหวะนี้กด ulti เลยละกันแล้วขอทำการ reset ทุกอย่างแล้วกูคุณในบิดของทางไฮยาเตะต้องถอยออกไปก่อนแต่ตอนนี้ผมมันเอา kill ของทางไฮยาเตะกับลิกเตอร์ไปจังหวะนี้แล้วตอนนี้ทางของรีโร่จังหวะนี้งัดสบายเรียบร้อยครับผมเนาะแล้วตอนนี้ลิกเตอร์งัดไม่โดนต้องถอยออกไปก่อนแต่ mana ผมจะหมดพอดีต้องถอยออกไปก่อนเช่นกัน โอเคครับผมมาจ้าก็เราก็อยู่ตรงกลางพอดีว่ะ ไม่มีใครมาช่วยพอดี โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเลนล่างก่อนแล้วกันจังหวะนี้ขออนุญาต trade นิดนึงครับผมหาเงินรัวๆแล้วผมจังหวะนี้เด้งเลือดรัวๆเช่นกัน ออยมาตรงนี้ครับผมเนาะจะเคลียร์ creep พอดีเพราะนาทีที่สี่พอดีจังหวะนี้แล้วบอกเลยครับว่ามันมาข่วนตรงนี้ตรงนี้ผมผมเอาเลยแล้วกันผมเอาสุดเลยแล้วกันจังหวะนี้บอกเลยครับว่าขออนุญาตตัดเลือดข้างหลังครับผมเนาะแต่ต้องถอยออกไปก่อนเพราะ mana ผมเหลือน้อยแล้วจังหวะนี้โอ้โหแม่งเอ้ยกะจะตัดเลือดหน่อยจะได้ mana สุดท้ายก็ หมดพอดีครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไร ไปเคลียร์เลนกลางก่อนแล้วกัน มาครับผมเนาะกลางสาวกลางสองตัวเคลียร์ได้ไหมวะ mana ไม่มีว่ะ เอาไงดีวะแต่วีโร่มาช่วยจังหวะนี้ครับผมเนาะรอทางการ stun เรียบร้อยครับผมเนาะวีล่าบอกเลยครับว่าไม่มี skill หนีเรียบร้อยครับผมเนาะ solo queue ไปนี่มันวีโร่ jungle บอกเลยครับว่ามันเล็งแน่นอนครับได้ขอ buff โอ้ยจะบอกขอ buff ฟ้าหน่อยมันก็เอาไปละ ขออนุญาตเอาฮิวหลังป้อมแล้วกัน ยังไม่มาเว้ย รอสักแป๊บหนึ่ง เคลียร์ creep ก่อนแล้วกันเนาะโอเค มาไม่มีใครมาผมก็ดันผมก็เคลียร์ wave เรื่อยๆจังหวะนี้แต่ข้างข้างล่างผมก็ชุลมุนกันนะผมนอนได้ kill เรียบร้อยหนึ่งตัว จังหวะนี้ลิกเตอร์ไม่มีลิกเตอร์ลิกเตอร์บอกสั่งว่าลิกเตอร์ฝั่งโน้นไม่มี flicker โยจังหวะนี้โอเค ตันการสบายครับแต่วีล่ามาพอดีว่ะ ต้องถอยออกไปก่อนแล้วผม ขออนุญาตฮิวตัดเลือดหน่อยครับตัดเลือดข้างหลังหน่อยโอเค mana ผมพร้อมแล้วจังหวะนี้ ผมอยากขอ buff ฟ้ามากเลยจะได้เท skill สบายๆเพราะล้อเลี้ยวเนี่ยเน้นที่ buff ฟ้าหลักๆเลยครับใช้ mana เยอะด้วยประเด็นนะเวลามี ulti อะ มาครับจังหวะนี้เลนกลางเราดันพอดีครับ โอเคฮายาเตะช่วยดันก็ผมขอบคุณมากครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย มา เราดักพุ่มอีสปอร์ตอยู่ข้างล่างก็ฮายาเตะแต่ว่าไม่เอาเท่าไหร่ครับ เราก็กดดันไปเลยแต่ตอนนี้อ้อยตี Dark Slayer Dragon Chant ใส่จังหวะนี้ถอยออกไปแล้ว แต่ตอนนี้เจอเอลสูพอดีบอกเลยครับว่าเอลสู flicker โยจังหวะนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับผมเนาะเก็บ kill ultimate ไปแล้วตอนนี้ลิกเตอร์มาหาผมพอดีต้องถอยออกไปก่อนและวีโร่มาจะไปป่วนของทางอ้อยอ้อยโหหนีออกไปก่อนนะฮายาเตะมาช่วยค้ำแล้วผมจังหวะนี้ตอนนี้ creep ไม่ยังไม่ดันนะผมเนาะรอก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วตอนนี้ฮายาเตะแล้วผมเอาสุดความสามารถใส่ทางของวีโร่จังหวะนี้แล้วรอเขาที่คุณไอบิดแล้วไม่ใช่คุณไอบิดนะผมเนาะ โอ้โห ถ้ามาเมื่อไหร่นะบอกเลย ไปหวันแน่นอนอุ้ยนี่ครึ่งหลอด skill สองหนีไป โดนเผาอัลโกนี่ไปตะกี้นี้เจ็บปวดรวดร้าวทันใจครับผมเอ้ยบัฟฟ้าตรงนี้มาว่ะดักรอแป๊บนึงเผื่อมันมา แต่ถ้าไม่มาผมเอานะ ไม่มาเว้ย เอ้ยมาว่ะมีจากคนช้าหนึ่งนายจังหวะนี้จับคนช้าหนึ่งนายจังหวะนี้ใส่เอลสูจังหวะนี้นะเอลสูถอยออกไปก่อนนะผมแล้วตอนนี้สเกตเหนียวตะลุ stun ไปจังหวะนี้และตอนนี้สุดความสามารถของผมแล้วตอนนี้ทางเอลสูบอกเลยครับซูมยิงว่าวครับผมหนึ่ง step แล้วตอนนี้เก็บ kill เดินซูมว่าวอีกรอบนึงแล้วถอยออกไปก่อนแล้วผมบอกเลยครับว่าสวยงามจริงๆครับผมโอ้โห เกือบโดน sniper ไปตะกี้นี้ขอยาฟ้าขอฟ้าฟ้าขอฟ้าฟ้ามาจ้ามาจ้าไม่ได้ใช้อยู่แล้วขอได้ครับผมจังหวะนี้ขอกด ulti เลยกันจะได้โดนไม่ต้องแย่งเวลโอเคไม่ต้องโดนแย่ง buff สวยงามครับผมเนาะเอาเอา magic มาแล้วจังหวะนี้โอเค มาครับจังหวะนี้กดดันแน่นอนมี buff ฟ้าเมื่อไหร่เพิ่มพลัง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในการที่จะเล่นไป รอจังหวะที่กด skill สองของทางวีล่าจังหวะนี้กดดันสุดความสามารถเพราะ skill สองของจะได้ทำอมตะครับผมเนาะ มาครับเอาไหมเอาไงเอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจังหวะนี้อุ้ยโดน stun พอดีต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้จุดความสามารถโอ้ยมือปืนมีนายว่ะ เอลสูจ๋า แม่นเหลือเกินนะตะกี้นี้ ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ยเด็กซุ่มแน่นอน ไม่เป็นไร มาจังหวะนี้ข้างบน ดันสุดความสามารถอยู่เคลียร์ creep ไปนาทีที่แปดแล้วครับจังหวะนี้ บนก็โอ้โหชุลมุนหนักเลยว่ะลิกเตอร์ต้องถอยออกไปก่อนแล้วผมเนาะแต่ว่าครับใครที่จะเลือด low จังหวะนี้เห็นแวบๆว่ามีเอลสู่ครึ่งหลอดจังหวะนี้บอกเลยครับว่าอู้มันเยอะเกินไปว่ะ ไม่กล้าไปยุ่งกับมันว่ะวีล่าอีกตัวเนี่ยถ้ามันมา stun ขัดใส่ผมแม่นพอดีบอกเลยครับว่าผมจะเท skill มันฟรีไม่ได้เลยไง โอเคครับจังหวะนี้ลิกเตอร์มาว่ะลิกเตอร์งัดใส่ผมจังหวะนี้บอกเลยครับว่าสองลุมหนึ่งไม่ถือว่าลุมก็ผมผมกด ulti ใส่แล้วสามสามตัวจังหวะนี้ถอยออกไปก่อนดีกว่าแล้วตอนนี้มาจังหวะนี้มันหมดสุดความสามารถแล้ววีโร่มาจังหวะนี้บอกเลยครับพร้อม stun สุดหน่อครับผมแล้วตอนนี้ slow ให้ทางของวีล่าจังหวะนี้แล้วบอกเลยครับว่าตายหวันแน่นอนเรียบร้อยครับผมเนาะเลยฮะตินะครับผมไม่มี skill ต้องถอยออกไปก่อนช่วยด้วยความสามารถแล้ว โอเคครับผมสวยงามครับผมขอบคุณมากครับขอแยก buff นะครับผมขอ buff ฟ้านะครับวีโร่วีโร่มีอยู่แล้ว อย่าแย่งนะครับอย่าแย่งโอเคเชื่อมจิตนะครับผมขอบคุณมากครับ สวยงามครับผมโอ้ยยังไม่ตายไม่ตายโอเค มาครับมีชัยไปก่อนครึ่งครับมีฟ้าฟ้า จังหวะนี้พร้อมสวนผมเห็นแวบๆอยู่แวบๆว่านั่นน่ะเฮ้ยลิกเตอร์ อุ้ยโดน snipe แม่นเหลือเกิน แต่อ้อยอยู่ข้างบนครับจับคนช้าหนึ่งนายอีกรอบหนึ่ง มาไหม ไม่รู้ว่ามันรู้ว่าผมอยู่นี่ละอยู่ไหนโอ้ยอยู่นู่นนะผม แม่ มาตอนนี้ขอกันเวทหน่อยแล้วกันฝั่งนู้นวีล่าก็เริ่มแรงแล้วจังหวะนี้ขอยัดแป๊บนึงครับเช็คแป๊บนึงไม่มี รอจังหวะ skill สองใส่เน้นๆนี่ครับบอกเลยครับขู่เลยแล้วกันอืมมันก็ขู่เหมือนกันว่ะ เจ็บว่ะมีไฮยาเตะฝั่งนู้นนะโคตรเจ็บเลย ถ้ามันลำฟรีนะบอกแล้วงานเข้าครับ โอเคครับได้ป้อมเรียบร้อยตอนนี้อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยก็ยังโดนอีกนะ เหลือบนิดนึงก็ไม่ได้นะครูไดบีใส่ทางฝั่งเราจังหวะนี้เราบอกเลยครับว่าสวยงามจริงๆไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ต้องถอยออกไปก่อนแล้วลาก้อนแชนใส่จังหวะนี้บอกเลยครับว่าโอ้โหมันดีซับทัสสีสีส้มพอดี โอ้โหไปหวันเลยครับจังหวะนี้แต่ตอนนี้ข้างล่างครับไวโร่บอกเลย damage ผมยังมีสุดความสามารถใส่ทางลิกเตอร์จังหวะนี้ลิกเกอร์ลิกเกอร์ฟิกเกอร์หนีออกไปแล้วลิ้นพันแล้วว่ะไม่เป็นไรครับผมเนาะตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่งเจสี่ครับโอเคครับ มา เอาใหม่เอาใหม่ แหมถ้าตะกี้นี้ถ้าอ้อยเนี่ยมันไม่มี passive เด้งสีส้มนะผมน่าจะฆ่ามันได้ในสักระยะหนึ่งอยู่ ยอมแลกกันได้นะตะกี้เนี้ย มาครับอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้เวทเลยละกันจังหวะนี้เอาเราโดนติดใจผมแล้วคอนแชนหนีไปบอกเลยครับว่าอุ้ยแต่มันมันเยอะว่ะแต่ว่าลิกเตอร์มาจังหวะนี้มาออนฮันเตอร์ไปแล้วครับแต่วันนี้และทางของวีโร stun โดนโอ้โหโคตรจะแรงแล้วครับผมเนาะแล้วเชื่อมติดหนีไปโอ้โหบอกเลยครับว่าถอยออกไปก่อนไม่ไหวจะเคลียร์ครับผม ซีซีมันก็เยอะเกินไปครับ damage ก็เหนือเชื่อเลยครับจังหวะนี้ กลับบ้านก่อนดีกว่าว่ะเอ้ยเชื่อมจิตขอบคุณมากครับโอ้โหลิกเตอร์เชื่อมจิตสองรอบด้วย very good very ใจมาครับจังหวะนี้อ้อยครับอยู่ข้อนบนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพ่ลอยมาไกลในแถวค่อนมาอยู่มีทิศทางเรียบร้อยนะครับผมเนาะบอกเลยนาทีบาปครับเรียบร้อยสิบห้าทีไปไม่รอดแน่ครับผม มาครับจังหวะนี้ต้องเอาคอสเลเยอร์แล้วแหละปาดในเมื่อป่าฝั่งนู้นไม่มีละ โอเคครับมันดักว่ะมันดักว่ะเดี๋ยวนะมีมีมาฟอสอยู่ขอเงินสักแป๊บหนึ่งถ้าผมสับของทันนะโอเคเอาคันการเซฟดีกว่าเอาเป็น เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนทีแต่เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนไปก่อเกิดแล้วกันเนาะโอเคนี่ก็ยิงโดนกันเลยเว้ยโอ้โห พี่ก็แม่นเกิน มาเอาใหม่จังหวะนี้เออแล้วใครเปิดเข้าไปวะน่ะโอ้โหลิกเตอร์ใจเย็นๆครับจังหวะนี้ นะมาจ้าจะไม่เขาครับผมโอเคดีละทางนี้ครับผมเหมือนจะรู้ว่ามีพุ่มนี้อะไรมันแวบๆอยู่พุ่มไม้ต้นไม้กินคนหรือเปล่าแล้วนี่เซ skill ไปจังหวะนี้ลิกเตอร์จังหวะนี้โดน stun ไปจังหวะนี้บอกเลยครับว่าต้องสวนเลยนะครับเปิดก่อนมันจะได้ปูดแล้วผมแต่ตอนนี้มาจ้าไปปวดข้างหลังจังหวะนี้วีโร่ stun โดนโซลสองสยองขวัญเรียบร้อยผมแล้วเก็บ kill ของเอลสูไปและทางของเฮเตและทางของวีล่าไปก็ผมเรียบร้อยผมตายสี่หมีเกี้ยวก็ผมเนาะ เรียบร้อยครับเหลืออ้อยตัวเดียวครับบอกเลยครับว่า ไม่มีทางที่จะ last shot ได้สถานเดียวครับมันไปเคลียร์เลนล่างว่ะโอเคดีมากครับผมเนาะยกสวยครั้งแรกครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับตะกี้นี้มายกสองสยองขวัญนะแต่ยกสี่สยองขวัญน่ะ โอ้โหสวยงามครับวีโร่ นี่มันอะไรกันเนี่ยจริงครับ <laughs> จังหวะช็อตนี้ช็อตเดียวครับกลายเป็นฟี TikTok แน่นอนครับจังหวะนี้ ผู้พิทักษ์ครับผมเนาะมาครับจังหวะนี้จบได้แน่นอนครับมี God Slayer พอดีครับนาทีที่สิบหกนะผมนะอย่ายื้อ late จนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวจะงานเข้าครับผม เลนกลางมาพอดีครับไม่ต้องสนมันม่วงแล้วเอา creep นี้ก็น่าจะจุดป้อมได้ครับผมเนาะเรียบร้อยแน่นอนครับจังหวะนี้และอ้อยซื้อก่อเกิดมาบอกเลยครับว่าพร้อมจะเปลี่ยนสับของเป็นเคียวแต่ผมบอกเลยครับว่าคุณไม่มีทางที่จะกันแน่นอนนะผมจังหวะนี้แล้วมาออโต้ฮันเตอร์ใส่จังหวะนี้แล้วกดของอีตีไปแล้วตอนนี้อ้อยมาจังหวะนี้เชียร์ creep ส่วนความสามารถแล้วกดเดินคอนแคนไปนะว่าออโต้ฮันเตอร์สุดความสามารถแล้วคุณในวิดของทางไฮเตะฝั่งนู้นไปจังหวะนี้ฟรีสปอร์ตจะเกิดจากงานเข้าของเราตอนนี้บอกเลยครับว่าใส่ฝาช็อตใส่ทางของอ้อยเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอลสูดไอสเกตหนีออกไปแล้วบอกเลยครับว่าเหลือตัวเดียวนะผมว่าไม่รอดแน่จังหวะนี้และจบเกมที่แน่นอนในการรีวิว skin Dimension Breaker ของทาง Lauriel ครับผมเนาะ มาสุดความสามารถครับโอเคก็ของสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวกันลาไปใครชอบมากกดไลค์กด sub ให้ดูอีกเช่นเดิมไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสกินให้ถามบ๊ายบายผมเจอกันใหม่ครับ skin หน้าครับผม